การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกรุงเทพมหานครและสมาคมกรีฑาโลก แถลงข่าวความร่วมมือในการจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนเมืองหลวงอย่างเป็นทางการ ระหว่างททท กรุงเทพมหานคร และสมาคมกรีฑาโลก โดยมีสมาคมกีฬากรีฑาเป็นสักขีพยาน และให้การรับรองภายใต้ชื่อ Amazing Thailand Marathon Bangkok ตอกย้ำศักยภาพประเทศไทย พร้อมยกระดับ Sport Tourism Destination ชั้นนำของโลก คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันไม่น้อยกว่า 30,000 คน สร้างรายได้สู่ระบบเศรษฐกิจกว่า 500 ล้านบาททุกปี
ขอขอบคุณนะคะ Host City ก็คือทางกทม และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น Sport Hub Destination ที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาราธอน จากปีที่ผ่านมานะคะ เรามีเงินสะพัดในช่วงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคะ ประมาณ 525 ล้านบาท เราก็คิดว่าครั้งนี้เองเนี่ยจากการเตรียมความพร้อมหลาย ๆ อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะคะ เราจะมีการจัดเทศกาลอะไรช่วงนั้นก็คือในช่วงเดือนธันวา ดังนั้นเนี่ยเงินน่าจะสะพัดไม่ต่ำบวกเพิ่มไม่ต่ำกว่า 10%ค่ะ จากปีที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ